เราจะได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง TRX ต่อวันนะครับ โอเคครับ สวัสดีเหมือนเดิมอ่ะวันนี้จะมาแนะนำเป็นเว็บไซต์ขุดเหมือนเดิมนะครับ เป็นเว็บไซต์ขุดเหรียญ TRX นะครับ โอเค ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามผมมาตลอดเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็สามารถเข้าไปดูคลิปย้อนหลังของผมได้เนาะ โดยที่เข้าไปที่ช่องแล้วก็ไปที่วิดีโอนะครับ ผมได้ลงคลิปไว้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บขุดเว็บเคลม เว็บดูโฆษณานะครับ เว็บรีวิวต่างๆนะครับ เป็นการถอนเนาะก็มีเยอะเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถเลื่อนดูได้นะครับนะ โอเค เรามาที่เว็บไซต์กันนะครับ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวก็จะแปะลิงก์ไว้ให้เช่นเคยนะครับ ตรง description เนาะใต้คลิปนะครับ โอเค ก็หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อนๆคลิกเข้ามาเนาะนะครับ นี่ ก็จะมี plan ของเขานะครับ จะเป็นเวอร์ชันไม่ใช่ น่าจะเป็นการอัปเกรดนะครับ ตัวนี้เนาะ จะเป็น plan การลงทุนเนาะ แต่ว่าผมแนะนำให้กดฟรีไปก่อนนะครับนะ พอเราคลิกเข้ามาเนาะก็เลื่อนนะครับ มันจะมีคำว่า sign up ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็ขั้นตอนในการสมัครก็ง่ายมากๆเลยนะครับ นี่ตรงนี้ให้เราไปเอาที่อยู่ address ของ TRX มาหรือ Tron นั่นเองนะครับ ไปเอาจากกระเป๋าไหนก็ได้ที่รองรับเหรียญ TRX เนาะ ส่วนตัวก็ผมจะเอาในกระเป๋า Faucetpay นะครับ เพราะมันจะง่ายดีเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับด้านล่างจะเป็น password เนาะเราใส่กี่ตัวก็ได้นะครับนะ หลังจากนั้นก็กด start mining ตรงนี้ได้เลยนะครับนะ หลังจากนั้นก็ให้เรากดตรงนี้เนาะ ถ้าหากว่าเรากรอกข้อมูลเสร็จสรรพแล้วเนาะนะครับ ในตอนที่เราเข้าครั้งแรกมันอาจจะถามว่าเราจะบันทึกรหัสผ่านไหมนะครับ ก็ให้เพื่อนๆบันทึกหรือไม่ก็แล้วแต่นะครับนะ ขึ้นกับความสะดวกของแต่ละท่านเนาะ เราเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หน้าตาของมันเนาะนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเลขที่มันเคลื่อนไหวก็มันจะขุดให้เราโดย auto นะครับ เราไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ นี่ผมแนะนำให้มาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะกำลังขุดตรงนี้นะครับ หนึ่ง เอช เอส เนี่ยก็ไม่รู้อ่านแบบไหนเนาะ หลังจากนั้นก็เพื่อนๆเลื่อนนะครับตรงนี้นี่ตรงนี้จะเป็นเวลาที่เราสตาร์ทหรือเริ่มขุดเองนะครับ ตรงนี้จะเป็น plan ฟรีของเรานะครับ เราสามารถขุดได้ หนึ่งพัน กับ แปดร้อยยี่สิบสี่ วันนั่นเองนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็ตรงนี้ขออภัย ตรงนี้เนาะจะเป็น รายได้ต่อ วินาทีเนาะนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรายได้ต่อวันนะครับ ตรงนี้เราจะได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง TRX ต่อวันนะครับ โอเค ทีนี้เราไปดูขั้นต่ำในการถอนกันนะครับ ก็ เลื่อนนี่มันจะมีตรงนี้นะครับ withdraw เนี่ยนะ ก็กดเข้าไปก็ขั้นต่ำในการถอนเนี่ยค่อนข้างแบบ ต่ำมากๆเลยนะครับ ต่ำมากๆนี่ ขั้นต่ำในการถอนก็แค่ สาม TRX เองนะครับ หรือ สาม Tron นะครับ ก็ค่อนข้างต่ำสำหรับผม ถ้าใครถึงยอดแล้วก็ มาเรามาใส่จำนวนตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ ให้เรากด withdraw ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็ confirm ตัวนี้ถ้าหากว่าใครถึงขั้นจะถอนเนาะนะครับ เดี๋ยวพอถึงขั้นจะถอนผมก็จะมาถอนมารีวิวให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนตัวก็มันน่าจะเป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้ทำไมผมถึงบอกว่ามันเป็นไปได้ ก็ให้เรามาที่หน้าแรกก่อนนะครับ มาดู plan เนาะ ถ้าหากว่าตรงนี้มันเป็นศูนย์มันจะไม่ขุดให้เราแล้วนะนะครับ ถ้าหากว่ามันเป็นศูนย์นะครับ แต่ให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้เนาะ เราสามารถขุดได้นี่เป็นพันกว่าวันเลยนะ เราสามารถขุดได้ ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อวันเนาะนะครับ ผมเชื่อว่า หนึ่ง เดือนเราก็สามารถถอนได้แล้วนะครับนะ ไม่ต้องขุดถึงให้มันหมดเวลา นะครับ ไม่ต้องให้มันหมดเวลาตรงนี้เนาะนะครับ พอถึงขั้นจะถอนเราก็ถอนได้คิดว่านะ เพราะว่า เว็บแบบนี้มันก็มักจะจ่ายนะ เพราะว่ามันให้เราขุดเยอะเนาะนี่ขั้นต่ำเราจะได้ก็ ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่ง เลยนะครับ ก็ได้เยอะแล้วก็ถอนต่ำมาก นะครับนะ โอเค แล้วก็ให้เพื่อนๆสังเกตดีๆเนาะ ตรงนี้ถ้ามันเป็นศูนย์ นะครับ เราก็ ไม่สามารถขุดได้ และหลังจากนั้นก็ให้เราเปลี่ยนกระเป๋าได้นะครับ เราเปลี่ยนกระเป๋าได้นะครับนะ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันไม่ใช่เวอร์ชันขอไป เป็นการเติมเนาะนะครับ เป็นการเติมเนาะ ก็เพื่อนๆ คำนวณความเสี่ยงเอานะครับ ถ้าหากว่าใครอยากจะเติมเนาะนะครับ ส่วนตัวก็จะขุดฟรีนะครับ ผมไม่แนะนำให้เติมเนาะนะครับ เดี๋ยวพอถึงขั้นจะถอนเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้อีกครั้งหนึ่งนะครับนะ สำหรับคนใหม่ที่เข้ามาถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมเนาะนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ